กำลังพลทุกนายที่ฝึก ทรปีนี้ วันนี้ผบ.มาร่วมกับผู้บังคับบัญชาชั้นสูง ทุกท่าน มาร่วมพิธีเปิด มาให้กำลังใจ และเราทุกคนจะร่วมกันฝึกไปด้วยกัน นะครับตั้งแต่ผบ.ทรลงมา จนถึงนายพลทุกคน จนถึงนายทหารทุกชั้นยศ ลงไปจนถึงพลทหาร ปีนี้เราจะร่วมกันฝึก ให้ดีที่สุด นะครับฉากสมมุติที่ ทุกท่านได้สาธิตให้บุคคลภายนอกและสื่อมวลชนได้เห็น วันนี้ คือหยาดเหงื่อ และกำลังใจกำลังกายของทุกคนในเวลาเรารบจริง ไม่ได้สวยงามอย่างนี้ ในเวลาเรารบจริง ไม่ได้มีกลิ่นหอมแบบนี้ มีแต่กลิ่นเลือด มีแต่ผู้เสียชีวิต เพื่อนข้างกาย อาจจะตาย หรือขาดอวัยวะ เพราะฉะนั้นเราต้องแกร่ง เราต้องฝึกให้มากกว่าจริง และ ทำตามอดีตผู้บังคับบัญชา ที่สอนเราไว้ ว่า รบอย่างไรฝึกอย่างนั้น นะครับในฐานะ ผู้บัญชาการทหารเรือ ซ้ายมือของผบ.คือรองผู้บัญชาการทหารเรือ ขวามือคือผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารเรือ และนายพลทุกคนที่ยืนบนแท่นนี้ จะเป็นกำลังใจทุกคน ตั้งใจฝึก นะครับ ขอให้ปีนี้เราทุ่มเทกับการฝึก เพื่อแสดงให้ประชาชนชาวไทย เห็นว่า กองทัพเรือมุ่งมั่น ตั้งใจและจะฝึกเพื่อให้พร้อม หากมีวันนั้น กองทัพเรือจะต้องไม่แพ้ใคร สุดท้ายขอให้ทุกคนมีกำลังกายกำลังใจ ที่จะร่วมกันฝึก ในปีนี้ให้ดีที่สุดและผู้บัญชาการทหารเรือจะลงมาร่วมฝึกกับเราด้วย ขอบคุณครับ
การป้องกันประเทศของเราโดยเฉพาะในส่วนของกองทัพเรือ
ถ้ายังไม่มีอะไร
ภัยคุกคาม
ก็ ไม่ว่าอะไรแต่ถ้ามีอะไรแล้วเราไม่พร้อม
อย่ามาโทษกองทัพเรือ
ไม่พูดประโยคนี้ดีกว่า
อย่างนั้นหรือเปล่า อ่า
เราจะพยายามนำสิ่งที่มีเหลืออยู่ใช้ให้ดีที่สุดนะครับ
ผบคะอย่างอย่างการฝึกวันนี้มันก็เป็นการแสดงความพร้อมของกองทัพเรือในสถานการณ์ที่คนไทยคาดหวังในการดูแลรักษาอธิปไตยอย่างเรื่องเกาะกูดนี่ให้ความสบายใจยังไง
ต้อง ถูกต้อง
ยัง
ได้ไหมฮะ
ถูกต้องวันนี้กองทัพเรือตรงเวลาที่เราฝึกพอดีครับวันนี้เป็นวันเปิดการฝึกเราจะดำเนินการฝึกใหญ่อย่างเงี้ยไปจนถึงเดือนมิถุนายน
ไงอ่า
การฝึกนี้เพื่อให้คนเราเองพร้อมถ้าต้องปฏิบัติการกองทัพเรือต้องรบชนะ ผมพูดใช้คำนี้ไว้ อันที่สองบอกให้ประชาชนคนไทยได้รับทราบว่ากองทัพเรือ มีการฝึกเช่นนี้ทุกปีและทำสานต่อมาตลอด เพื่อให้กองทัพเรือเป็นกองทัพที่พร้อมในการป้องกันประเทศ
ส่วนที่เกาะกูดเราก็มีกำลังของสอรฝวางอยู่ความพร้อมในการดูแลเป็นยังไงคะ
เกาะกูดเนี่ยครับ
พร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
ค่ะ